นายมงคลตรีกิจจานนท์ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมคณะผู้บริหารและพนักงาน เข้าเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในพิธีเปิดงานกาชาดประจำปี 2568 ณ สวนลุมพินี ระหว่างวันที่ 11 ถึง 22 ธันวาคม งานกาชาดปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ร้อยดวงใจปวงประชา น้อมสำนึกพระเมตตา องค์สภานายิกาสภากาชาดไทย โดย PEA ได้ร่วมออกร้านในโซนพลังงานหมายเลข 7.3 ภายในจัดนิทรรศการ แสงนำทางของปวงประชา The Ray of Hope เพื่อถวายราชดุดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นดั่งแสงแห่งความหวังให้ประชาชนทั่วประเทศ ร้านกาชาดของ PEA จึงออกแบบให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสว่างไสวและความร่มเย็นที่ส่งต่อกำลังใจให้แก่พสกนิกร ไฮไลท์ของร้านกาชาดคือการนำต้นรวงผึ้งมาถ่ายทอดถึงความหวัง และการส่งต่อความดีผ่านงานออกแบบประดับคริสตัลบลูไดมอนด์ส่องประกายงดงาม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสอยดาวกัลปพฤกษ์ให้ผู้ร่วมงานได้ลุ้นของรางวัลมากมาย ได้ทั้งการทำบุญและความสุขในเวลาเดียวกัน